หลังจากที่ใหม่ ดาวิกาทุ่มเงินล้านซื้อแหวนเพชร10 กะรัตเป็นของขวัญให้ตัวเองก็ยังซุ่มสร้างบ้านหรูไว้อยู่กับครอบครัวซึ่งคาดว่าจะเสร็จปลายปีนี้ค่ะ
ก็เกิน 50% แล้วค่ะ เป็นบ้านหลังแรกของน้องนะ น้องทำไว้ให้แบบให้คุณแม่อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นหลังแรก แล้วหวังว่าจะเป็นหลังสุดท้ายค่ะ อยากให้มันออกมาแล้วอบอุ่นอยู่ แล้วก็ร่มเย็นเป็นสุข สุขภาพแข็งแรงอยู่แล้วร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็อยากทำให้ดีที่สุด ไม่ได้ปรึกษาใครเลย พอไม่ได้ปรึกษาใครเนี่ยแหละค่ะ ก็เลยงบบานปลายค่ะ
ครั้งแรกของพิม พิมประภากับการแต่งหน้าเอฟเฟกต์ในละครโฉมโฉดซึ่งถึงแม้จะเป็นอุปสรรคที่หนักเอาการแต่เธอก็เต็มที่ทุกฉากค่ะ
ด้วยความที่เราต้องติดชิ้นเนื้อบนหน้าติดที่ตาเหมือนตัดการสื่อสารออกไป 50% น่ะจากที่เราเล่น100อยู่แล้ว เราต้องแบบ push พลังออกมา 200-300%เพื่อที่มาตามันจะได้ออกอะไรเงี้ยค่ะ น้ำหนักด้วยแล้วก็ด้วยที่บางทีเราถ่าย outdoor แบบเหงื่อออกเอฟเฟกต์หลุดบ้าง เวลาเรากระพริบตาบางทีมันลืมตาไม่ขึ้นเลย กลับไปก็ปวดตา แต่ว่าก็เต็มที่ให้ทำอะไรก็ทำ
ขอแสดงความยินดีกับคุณ
คริส พีรวัตรตื่นเต้นไม่แพ้ผู้เข้าประกวดที่ต้องประกาศผลคนที่ได้แชมป์จากรายการ The Golden Song เวทีเพลงเพราะซีซั่น4ท่ามกลางความลำบากใจของคณะกรรมการค่ะ
ต้องบอกตรงๆว่ามันเครียดเพราะว่ามันกดดันมากทุกๆคนคือระดับพระกาฬมากๆคือเป็นระดับอาจารย์ของอาจารย์เป็นระดับครูจากที่นู่นที่นี่ที่นั่นมาเป็นระดับประกวดที่ได้การันตีผลรางวัลแบบเยอะมากแล้วทุกๆคนมีสไตล์เป็นของตัวเองคณะกรรมการนะเขารู้นะว่าเขาหนักใจแต่เขามีวิธีการในการเลือกของเขาอยู่แล้วเข้มข้นมากทุกคนเราไม่สามารถเดาได้เลยว่าใครจะได้เป็นแชมป์คนที่4ของรายการเรานะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับเชื่อว่าดุเดือดเวทีลุกเป็นไฟแน่นอนครับ